ในยุคกลาง ยุโรปต่างถูกครอบงำด้วยอำนาจของศาสนจักรและขุนนาง ซึ่งเป็นยุคสมัยที่ยุโรปล้าหลังอย่างแท้จริง แต่แล้วปัจจัยต่างๆ ก็สามารถทำให้ยุโรปปลดเปลื้องออกจากยุคกลางได้ จากดินแดนที่ล้าหลัง ยุโรปกลายมาเป็นผู้ควบคุมโลกทั้งใบในไม่ช้า และก่อเกิดหนึ่งในมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก มหาอำนาจที่เรียกว่าอังกฤษ ทุกท่านครับ นี่คือเรื่องราวการก้าวข้ามจากยุคกลางไปสู่ยุคใหม่ของอังกฤษ เรื่องราวความขัดแย้งในบัลลังก์ เรื่องราวการแย่งชิงอำนาจของกษัตริย์และขุนนาง เรื่องราวกษัตริย์นักรักผู้โหดเหี้ยม เรื่องราวความบ้าเลือดของควีนองค์หนึ่ง เรื่องราวการก้าวสู่ยุคทองของอังกฤษ คลิปนี้ครับจะพาไปรับชม เรื่องราวของราชวงศ์ทิวดอร์ ถ้ามีการเอ่ยชื่อบุคคล หรือสถานที่ที่ผิดพลาดไป ทางกระผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ กุหลาบขาวและกุหลาบแดง ในช่วงยุคกลางนั้น เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดคงไม่พ้นสงครามครูเสดที่เป็นสงครามศาสนาเพื่อแย่งชิงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ระหว่างศาสนาคริสต์กับอิสลาม ซึ่งโดยในช่วงแรกๆนั้น ฝ่ายศาสนาคริสต์นั้นคือยุโรปก็รบด้วยใจที่ศรัทธา แต่ต่อมาก็เหมือนรบเพื่อผลประโยชน์ เลยทำให้ในที่สุดฝ่ายคริสต์ก็พ่ายแพ้ไป แต่จากสงครามครูเสดได้ทำให้ยุโรปเริ่มเห็นแล้วว่าตนเองนั้นล้าหลังขนาดไหน คนยุโรปจึงพยายามถีบตัวเองออกมาจากแนวคิดของคนยุคกลาง จนเกิดเป็นยุครอยต่อ นั่นก็คือยุคเรเนซองส์ที่คนยุโรปเริ่มเชื่อในมนุษยนิยม เกิดชนชั้นใหม่ที่เรียกว่าพ่อค้า พลังของขุนนางลดลงเพราะความบอบช้ำจากสงครามครูเสด ศาสนาจักรเริ่มเสื่อมถอย คนเริ่มเกิดความรู้สึกเป็นชาติเดียวกันมากขึ้น ซึ่งความคิดเหล่านี้ต่างผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดปกคลุมไปทั่วยุโรป แม้แต่ดินแดนที่ถูกตัดขาดจากแผ่นดินใหญ่ของยุโรปอย่างอังกฤษก็ได้รับผลกระทบจนมีการเปลี่ยนแปลงภายในครั้งใหญ่ ที่เป็นการแย่งชิงอำนาจระหว่างกษัตริย์กับขุนนาง จนเกิดเป็นสงครามที่เรียกว่าสงครามดอกกุหลาบ ซึ่งในตอนนั้นอังกฤษถูกปกครองโดยเฮนรี่ที่ 6 แห่งราชวงศ์แลงคาสเตอร์ ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงท้ายของสงครามร้อยปี ที่เป็นการรบระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส โดยในช่วงท้ายอังกฤษสูญเสียผลประโยชน์ให้ฝรั่งเศสไปเยอะมากทำให้ขุนนางนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองก๊ก ซึ่งก็ได้แก่ขุนนางที่สนับสนุนเฮนรี่ที่ 6 กับขุนนางที่ไม่สนับสนุนเฮนรี่ที่ 6 ฝ่ายขุนนางที่ไม่ได้สนับสนุนเฮนรี่ที่ 6 ก็พากันไม่พอใจแล้วโจมตีว่าจริงๆ แล้ว เรื่องการเสียผลประโยชน์และดินแดนในสงครามร้อยปี ก็เพราะว่าพวกขุนนางที่อยู่ฝั่งเฮนรี่ที่ 6 นั้นอยู่เบื้องหลังเรื่องเหล่านี้ทั้งหมด ซึ่งขุนนางทั้งสองฝั่งนั้นต่างก็แย่งชิงอำนาจกัน ในขณะที่เฮนรี่ที่ 6 นั้นอ่อนแอไม่มีอำนาจอะไรเลย โดยพวกขุนนางใช้ตัวเองเป็นเครื่องมือในการสร้างฐานอำนาจเท่านั้น และยิ่งเฮนรี่ที่ 6 กับควีนมาร์กาเร็ตไม่มีโอรสทำให้เริ่มเกิดความตึงเครียดภายในมากขึ้นว่า หลังจากเฮนรี่ที่ 6 ใครจะเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อ แล้วความตึงเครียดก็ยิ่งใกล้จุดระเบิดขึ้น เมื่อเฮนรี่ที่ 6 นั้นเกิดป่วยขึ้นมาทำให้ขุนนางที่โดดเด่นที่สุดแถมได้รับความนิยมจากประชาชนสูง อย่างริชาร์ดแห่งยอร์กได้กระโดดเข้ามาเป็นผู้สำเร็จราชการและผู้พิทักษ์บัลลังก์ และในตอนนี้อำนาจของริชาร์ดแห่งยอร์กเรียกได้ว่ามากที่สุดในแผ่นดินอังกฤษ หากหมดยุคของเฮนรี่ที่ 6 ริชาร์ดแห่งยอร์กก็คงสามารถสืบต่อบัลลังก์อย่างไม่ยากเย็นอะไร แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเฮนรี่ที่ 6 นั้นหายป่วย อีกทั้งควีนมาร์กาเร็ตดันมีโอรสขึ้นมา ฝ่ายเฮนรี่ที่ 6 เมื่อมีโอรสนั่นก็คือเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดจึงพยายามกู้อำนาจของตนเองกลับคืนมา แต่ฝ่ายของริชาร์ดนั้นมีหรือครับที่จะยอมง่ายๆจึงมีการแตกหักและรบกันเพื่อแย่งชิงบัลลังก์ในที่สุด โดยฝ่ายแลงคาสเตอร์ที่นำโดยเฮนรี่ที่ 6 มีสัญลักษณ์เป็นกุหลาบแดง และฝ่ายยอร์กที่นำโดยริชาร์ดมีสัญลักษณ์เป็นกุหลาบขาว เลยเรียกว่าสงครามกุหลาบนั่นเองครับ การรบแย่งชิงบัลลังก์ของแลงคาสเตอร์และยอร์กเรียกได้ว่าสูสีคู่คี่กันมากครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ซึ่งก็สร้างความเสียหายให้กับทั้งสองฝ่าย จนการรบที่เวิร์กฟิลด์ริชาร์ดแห่งยอร์กก็ตายในสนามรบ แต่ใช่ว่าสงครามจะจบครับ เมื่อลูกชายของริชาร์ดที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดขึ้นมาบอกว่าถ้าพ่อของข้านั้นมีสิทธิ์ในบัลลังก์ตัวข้าเองก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน และแล้วเอ็ดเวิร์ดก็จัดการถล่มแลงคาสเตอร์จนฝ่ายยอร์กนั้นกลับขึ้นมาได้เปรียบ แล้วในที่สุดเอ็ดเวิร์ดก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ 4 เฮนรี่ที่ 6 กับควีนมาร์กาเร็ตก็พากันหอบเจ้าชายหนีหัวซุกหัวซุนไปยังสกอตแลนด์ แต่และทหารแลงคาสเตอร์เมื่อเห็นเฮนรี่ที่ 6 แทบไม่เหลืออะไรแล้ว ก็เลยพากันหักหลังแล้วไปเข้ากับฝ่ายยอร์กแถมพากันจับเฮนรี่ที่ 6 ส่งตัวไปให้เอ็ดเวิร์ดที่ 4 ซึ่งทำให้เฮนรี่ที่ 6 นั้นถูกขังอยู่ในหอคอยแห่งลอนดอน ฝ่ายควีนมาร์กาเร็ตไม่ยอมครับ เลยพยายามสร้างกองทัพแลงคาสเตอร์ขึ้นมาใหม่ แต่ทว่าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ได้มีการดีลกับสกอตแลนด์ไปแล้ว จึงทำให้ควีนมาร์กาเร็ตและเจ้าชายถูกขับไล่ออกไปจากสกอตแลนด์ ควีนมาร์กาเร็ตกับเจ้าชายจึงหนีหัวซุกหัวซุนไปยังฝรั่งเศสในที่สุด แต่เรื่องน่าจะจบที่ฝ่ายยอร์กชนะได้บัลลังก์ไป แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ไม่ได้ทำให้บ้านเมืองดีขึ้นสักเท่าไหร่นัก เลยเกิดเสียงต่อต้านจากประชาชนทำให้ริชาร์ดเนวิลที่เป็นขุนนางคนสนิทหักหลังเอาดื้อครับ ริชาร์ดเนวิลได้สร้างกองทัพโดยร่วมมือกับควีนมาร์กาเร็ตทำการรวบรวมพวกแลงคาสเตอร์ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วพากันไปถล่มเอ็ดเวิร์ดที่ 4 แต่แทนที่จะไปถล่มเขากลับโดนเขาถล่มกลับมาซะเอง ริชาร์ดเนวิลตายในสนามรบ อีกทั้งต่อมาเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็ตายในสนามรบเช่นเดียวกัน และควีนมาร์กาเร็ตก็ถูกจับไปขังในหอคอยแห่งลอนดอน ซึ่งต่อมาเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ต้องการกำจัดสายของแลงคาสเตอร์ให้หมดสิ้นไป จึงจับเฮนรี่ที่ 6 ที่ถูกขังไปตัดหัวซะทำให้แลงคาสเตอร์สายตรงถูกจัดการจนเกลี้ยง ฝ่ายยอร์กเหมือนจะชนะแบบเบ็ดเสร็จไปแล้ว แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นอีกครั้ง เมื่อเอ็ดเวิร์ดที่ 4 นั้นสวรรคตกระทันหัน โอรสของเอ็ดเวิร์ดที่ 4 จึงขึ้นครองราชย์ต่อในนามของเอ็ดเวิร์ดที่ 5 แต่ริชาร์ดแห่งกลอสเตอร์ที่เป็นน้องชายของเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ไม่ยอมครับ เลยโจมตีเอ็ดเวิร์ดที่ 5 ต่างๆนานาว่าเป็นลูกนอกสมรสไม่มีสิทธิ์ในบัลลังก์แล้วก็มีการแย่งชิงอำนาจกันในฝ่ายยอร์ก และแล้วต่อมาเอ็ดเวิร์ดที่ 5 ก็เกิดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ริชาร์ดแห่งกลอสเตอร์เลยฮุบบัลลังก์และสถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์ริชาร์ดที่ 3 ในขณะที่ฝ่ายยอร์กกำลังแย่งชิงอำนาจกันอย่างเมามัน ฝ่ายแลงคาสเตอร์ก็ได้ก่อตัวขึ้นมาใหม่ โดยชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นขุนนางปลายแถว และมีเลือดแลงคาสเตอร์อยู่น้อยมาก ชายคนนั้นมีชื่อว่าเฮนรี่ทิวดอร์ เฮนรี่ทิวดอร์ถือเป็นสายแลงคาสเตอร์ที่ห่างไกลจากสิทธิ์ในบัลลังก์มาก แต่เมื่อแลงคาสเตอร์สายตรงโดนกำจัดไปเรื่อยๆ สายจึงขยับมาที่ตัวของเฮนรี่ทิวดอร์มากขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน เฮนรี่ทิวดอร์ไต่เต้าจนกลายเป็นผู้นำฝ่ายแลงคาสเตอร์ทำการฟื้นฟูกองทัพขึ้นมาใหม่ แล้วจัดการไปถล่มริชาร์ดที่ 3 เพื่อแย่งชิงบัลลังก์คืนกลับมาสู่แลงคาสเตอร์อีกครั้ง ฝ่ายริชาร์ดที่ 3 ที่เพิ่งบอบช้ำจากการแย่งชิงอำนาจกันมาสดๆร้อนๆอำนาจและกองทัพก็อ่อนแอทำให้โดนกองทัพของแลงคาสเตอร์ถล่มจนราบคาบ แล้วริชาร์ดที่ 3 ก็สวรรคตกลางสนามรบ จากนั้นเฮนรี่ทิวดอร์ก็ทำการสถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์เฮนรี่ที่ 7 โดยเฮนรี่ที่ 7 นั้นไม่ได้นำอังกฤษกลับสู่ราชวงศ์แลงคาสเตอร์หรือยอร์กแต่ได้นำอังกฤษไปสู่ราชวงศ์ใหม่ที่ใช้สัญลักษณ์กุหลาบแดงและกุหลาบขาว เหมือนเป็นการบอกว่าแลงคาสเตอร์กับยอร์กนั้นดีกันแล้ว ไม่ว่าใครจะขาวจะแดง แต่พวกเรานั้นมีเลือดอังกฤษเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจับมือกันแล้วอยู่ภายใต้กุหลาบขาวและกุหลาบแดงซะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของราชวงศ์ทิวดอร์ แต่เมื่อตั้งราชวงศ์ทิวดอร์ขึ้นมา ถึงปากจะบอกว่าแลงคาสเตอร์และยอร์กรวมกัน แต่จริงๆแล้วยังไงแลงคาสเตอร์ก็ยังเหนือกว่าอยู่วันยังค่ำเพราะเป็นผู้ชนะ ฝ่ายยอร์กจะมีการสร้างกองทัพขึ้นมา แต่เฮนรี่ที่ 7 รู้ทัน จึงจัดการถล่มยอร์กที่ต่อต้านจนเกลี้ยง และเฮนรี่ที่ 7 ก็ทำการสยบฝ่ายยอร์กให้เด็ดขาด ไม่ให้ลุกขึ้นมาเหิมเกริมอีกครั้ง จึงจัดการเอาคนที่ใหญ่โตที่สุดในฝ่ายยอร์กมาเป็นเมียซะ เจ้าหญิงอลิซาเบธที่เป็นธิดาองค์โตของเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ซึ่งตอนนี้เป็นคนที่ใหญ่โตที่สุดของฝ่ายยอร์กก็ถูกจับให้แต่งงานกับเฮนรี่ที่ 7 ซึ่งเป็นการรวมแลงคาสเตอร์และยอร์กให้เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างเป็นทางการ กุหลาบขาวและกุหลาบแดงเลยสามารถรวมกันได้ในที่สุด ซึ่งเฮนรี่ที่ 7 จะรู้สึกลึกซึ้งขนาดไหนกับควีนอลิซาเบธนั้น ไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยครับ เพราะชัดเจนอยู่แล้วว่าการแต่งงานครั้งนี้เฮนรี่ที่ 7 นั้นหวังสิ่งอื่นนอกจากความรัก ไม่ว่าจะเป็นการสยบฝ่ายยอร์กให้อยู่แทบเท้า หรือการต้องการมีโอรสทันที เพื่อตัดสิทธิ์พวกเจ้านายเก่าๆที่จ่อคิวรอจะโค่นล้มตัวของเฮนรี่ที่ 7 แล้วฮุบเอาบัลลังก์ ซึ่งในที่สุดแล้วเฮนรี่ที่ 7 กับควีนอลิซาเบธนั้นก็มีโอรสและธิดาทั้งหมด 7 คน แต่เหลือรอดจนเติบโตแค่ 4 คนเท่านั้น นั่นก็คือเจ้าชายอาเธอร์ที่เป็นรัชทายาท เจ้าชายเฮนรี่ เจ้าหญิงมาร์กาเร็ตและเจ้าหญิงแมรี่ เฮนรี่ที่ 7 นั้นเรียกได้ว่าไม่ค่อยได้รับการศึกษาสักเท่าไหร่ รบก็ไม่เก่ง ปรัชญาก็ไม่ค่อยจำ ดนตรีก็ไม่ได้เล่น วรรณกรรมก็ไม่เคยเขียน แต่มีเพียงจุดเด่นเดียวที่ทำให้ราชวงศ์ทิวดอร์นั้นมั่นคง นั่นก็คือเฮนรี่ที่ 7 นั้นเก็บเงินเก่ง ดังนั้นเฮนรี่ที่ 7 จะ sensitive เรื่องเงินเงินทองมาก มีการหาเงิน เก็บเงินทำรายรับรายจ่ายอย่างเคร่งครัด และจะหยุมหยิมในการใช้จ่ายทุกเรื่อง ซึ่งจากความหยุมหยิมขี้เหนียวของเฮนรี่ที่ 7 นี่แหละครับทำให้อังกฤษนั้นเริ่มมีเงินเก็บมหาศาล ที่ในอนาคตนั้นจะทำให้อังกฤษเป็นชาติที่ร่ำรวยที่สุดชาติหนึ่งในยุโรป ส่วนในต่างประเทศนั้นเฮนรี่ที่ 7 จะใช้การแต่งงานเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ อย่างเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตก็ให้แต่งงานกับเจ้าชายเจมส์ที่ 4 แห่งสกอตแลนด์เพื่อขยายอิทธิพลของอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง ส่วนลูกรักอย่างเจ้าชายอาเธอร์ที่เป็นรัชทายาทก็ถูกเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี แล้วเล็งว่าจะให้แต่งงานกับแคทเธอรีนแห่งอารากอน เจ้าหญิงของสเปน ซึ่งสเปนในตอนนั้นเริ่มก้าวสู่การเป็นมหาอำนาจ เฮนรี่ที่ 7 คิดว่าการเชื่อมความสัมพันธ์กับสเปนจะยิ่งทำให้อังกฤษนั้นแข็งแกร่ง เมื่อมีการตกลงกับสเปนเรียบร้อยแล้ว เจ้าชายอาเธอร์กับแคทเธอรีนแห่งอารากอนก็ได้แต่งงานกันตอนที่ทั้งคู่อายุ 15 ปีเท่านั้น แต่ทว่าหลังจากการแต่งงานได้ไม่กี่วัน เจ้าชายอาเธอร์ดันป่วยเป็นวัณโรคแล้วสิ้นพระชนม์กระทันหัน แคทเธอรีนแห่งอารากอนที่เพิ่งเข้าสู่พิธีแต่งงานไปหยกๆก็เป็นม่ายสิครับทีนี้ เฮนรี่ที่ 7 คิดหนักสุดๆว่าจะทำยังไง เพราะหากส่งตัวแคทเธอรีนกลับไปอำนาจของอังกฤษจะลดลงอย่างแน่นอน แต่แล้วเฮนรี่ที่ 7 ก็เกิดไอเดียขึ้นมา แล้วทำการเสนอไปยังกษัตริย์เฟอร์ดินานด์ของสเปน ซึ่งเสนอว่าให้แคทเธอรีนนั้นมาแต่งงานกับตัวของเขาเอง ซึ่งในตอนนี้ควีนอลิซาเบธได้เสียไปแล้ว ซึ่งพูดได้ง่ายเลยก็คือเฮนรี่ที่ 7 นั้นจะเอาแคทเธอรีนที่เป็นลูกสะใภ้มาเป็นเมียนั่นเองครับ เพื่อรับประกันฐานอำนาจของอังกฤษนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับกษัตริย์เฟอร์ดินานด์นั้นก็ไม่ยอม เมื่อกษัตริย์เฟอร์ดินานด์นั้นปฏิเสธ ความคิดนี้จึงตกไป เฮนรี่ที่ 7 เลยเสนอไปอีกครั้งว่าให้แคทเธอรีนนั้นแต่งงานกับเฮนรี่โอรสคนรองนั่นเองครับ ซึ่งกษัตริย์เฟอร์ดินานด์นั้นก็ไม่พอใจกับความคิดที่ 2 สักเท่าไหร่นัก แต่ถึงยังไงซะก็ยังดีกว่าความคิดแรก และแล้วในที่สุดเจ้าชายเฮนรี่กับแคทเธอรีนแห่งอารากอนก็ได้หมั้นกัน ซึ่งในอนาคตนั้นเจ้าชายเฮนรี่จะขึ้นเป็นกษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 โดยจะเป็นตัวละครหลักที่สำคัญในตอนต่อไปครับ อังกฤษในปลายยุคกลางนั้นก็ได้รับผลกระทบจากสงครามครูเสดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหลาย ๆ ด้านในยุโรป กษัตริย์และขุนนางก็ได้เกิดขัดแย้งกันในเรื่องของอำนาจ ความขัดแย้งนั้นได้กลายเป็นเกมชิงบัลลังก์อังกฤษในชื่อของสงครามดอกกุหลาบ กุหลาบขาวและกุหลาบแดงก็ทำการห้ำหั่นจนตายกันไปข้างหนึ่ง สงครามทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างบอบช้ำ และในตอนสุดท้ายผู้ชนะในเกมชิงบัลลังก์ดันเป็นขุนนางปลายแถว no name ที่ผงาดขึ้นมา ขุนนางคนนั้นได้บัลลังก์ไปครอบครองแล้วขึ้นเป็นกษัตริย์เฮนรี่ที่ 7 กุหลาบขาวและกุหลาบแดงก็ได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ราชวงศ์ทิวดอร์ ราชวงศ์ที่นำพาอังกฤษหลุดพ้นจากยุคกลาง แล้วก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคสมัยที่อังกฤษจะกลายเป็นมหาอำนาจ ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามในเรื่องราวของราชวงศ์ทิวดอร์ในตอนที่ 2 ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของราชวงศ์ทิวดอร์ในตอนกุหลาบขาวและกุหลาบแดง ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ และถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ให้ความเห็น แลกเปลี่ยน พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ